รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นระยะเวลา 1 ปี รอบ 6 เดือน ของนายปัณวิทย์ดวงแก้วคุณานนท์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลผู้รับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นายปัณวิทย์ดวงแก้วคุณานนท์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 3 เกิดวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันอายุ 35 ปี อายุราชการรวม 10 ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านยางอุ้ม ตำบลยางอุ้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2555 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2562 จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านท่าสำราญ ปีพุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ที่โรงเรียนบ้านหนองแซง ปีพุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าคันโทวิทยายน วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ปีพุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 จนถึงปัจจุบัน ส่วนที่ 2 ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการทั้งหมดรวมทั้งสิ้น 3 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 18 ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 5 คน ข้าราชการครูช่วยราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้นจำนวน 100 คน 8 ห้องเรียน ส่วนที่ 3 ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ 1.1.1 การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นระยะเวลา 5 ปี โดยการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน เพื่อนำไปสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเป็นแผนในการดำเนินงาน จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ บูรณาการทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้มีความพร้อม และเอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน มีการทดสอบ และประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ใช้วิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ตลอดจนมีระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการประเมินงานอย่างชัดเจน และต่อเนื่องอย่างเป็นระยะ 1.1.2 การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่าน และการเขียนภาษาไทย ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุน สร้างความตระหนักและให้คำแนะนำแก่ครูผู้สอน เพื่อนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ อำนวยความสะดวกในการจัดทำสื่อ นวัตกรรมการสอน นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning ร่วมวางแผนและดำเนินการนิเทศติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตร นำข้อมูลที่ได้ร่วมกันวิเคราะห์หาข้อสรุป ติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา 1.2.1 การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ร่วมจัดทำแผนการบริหารงบประมาณให้ครอบคลุมภารกิจงานทั้ง 4 กลุ่มงาน ดำเนินตามแผนการจัดทำงบประมาณ การอนุมัติงบประมาณ การบริหารงบประมาณ การตรวจสอบงบประมาณ การประเมินผล บริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มุ่งเน้นความเป็นอิสระ มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ 1.2.2 การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ร่วมจัดทำแผนระดมทรัพยากรร่วมกับชุมชน เพื่อประสานความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานดำเนินการตามแผนระดมทรัพยากร มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ 1.3.1 การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ร่วมจัดทำแผนบริหารงานบุคคล ให้ครอบคลุมภารกิจขอบข่ายงาน ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล บริหารจัดการบริหารงานบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ในระยะที่ผ่านมา ไม่มีผู้ถูกลงโทษทางวินัย คิดเป็น 100% 1.3.2 การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลาย สร้างแรงจูงใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างมีความสุข 1.4 การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1.4.1 การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ร่วมจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไปให้ครอบคลุมภารกิจขอบข่ายงาน นำสู่การปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนการบริหารงานทั่วไป บริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพเป็นปัจจุบัน ทันต่อเหตุการณ์ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการ และการตัดสินใจในการใช้สถานที่ให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ และคุ้มค่าอย่างสูงสุด 1.4.2 การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เน้นการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานโดยการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ดำเนินการตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชน จากผลการดำเนินการของโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนทุกด้านจากผู้ปกครองและชุมชน หน่วยงานในการพัฒนาสถานศึกษาเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ พร้อมทั้งจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ทราบเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 2.1 การวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ และสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ดังนี้ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหาได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน ให้บริการอย่างประทับใจ ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัยต่อการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform ส่งเสริมด้านโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ ตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน การกำกับติดตาม เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจัดทำวิเคราะห์ข้อมูลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนกระบวนการของระบบช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานยากจน ด้านคุณภาพ มุ่งพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา ให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพอย่างทั่วถึง ด้านประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาระบบบริหารจัดการ ส่งเสริมและประสานความร่วมมือกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2.2 ผลงานที่แสดงให้เห็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบเหล่าพ่อหาโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 2.3 การปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ และสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกครั้งดังนี้ เป็นคณะวิจัยเรื่องข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะกรรมการดำเนินการประกวดแข่งขัน เพื่อรับรางวัลนวัตกรรมครู และสถานศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป็นคณะกรรมการประมวลผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป็นคณะกรรมการและวิทยากรในการฝึกอบรมบุคลากรทางลูกเสือ หลักสูตรการฝึกอบรมทบทวนผู้บังคับบัญชาลูกเสือสำรอง สามัญและสามัญรุ่นใหญ่ รุ่นที่ 1/2565 เป็นคณะกรรมการพัฒนาบุคลากรด้านระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา ปีการศึกษา 2565 เป็นคณะกรรมการผู้ให้การฝึกอบรม ลูกเสือต้านยาเสพติด ปีการศึกษา 2565 เป็นคณะกรรมการดำเนินโครงการประชุมผู้บริหารสถานศึกษานอกสถานที่ เพื่อศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาประสิทธิภาพในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านสถานศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ได้รับรางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับดีเยี่ยมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 มีคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตทุกวิชาสูงกว่าเป้าหมายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ในการประกวด VTR โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจระดับเขตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 2. ด้านผู้บริหารได้รับการคัดเลือกผู้บริหารกิจการลูกเสือดีเด่นประจำปี 2565 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับการคัดเลือกผู้บริหารกิจการลูกเสือดีเด่นประจำปี 2565 จากสำนักงานลูกเสือจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการคัดเลือกผู้บริหารกิจการลูกเสือดีเด่นประจำปี 2565 จากสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่มหาสารคามเขต 3 ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ด้านครู นายสลาวุธ กุมพิโร รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ด้านครูผู้สอนระดับเขตตรวจราชการที่ 12 นายสลาวุธ กุมพิโร รางวัลคนดีศรีมหาสารคาม ประเภทครูดีเด่นระดับดีเด่นจากสกสค.มหาสารคาม นายณรงค์ฤทธิ์ ปทุมชัย รางวัลคนดีศรีมหาสารคาม ประเภทครูดีเด่นระดับดีจากสกสค.มหาสารคาม นางสาวสุนิสา ตังตระกูล และนายสุรศักดิ์ ตุลเนตร รางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 นายสลาวุธ กุมพิโร และนางสาวนภาเพ็ญ พานเมือง รางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 นางสาวรัชวี ทวยหมื่น รางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ด้านนักเรียน เด็กหญิงกิรติยามะเสน เด็กหญิงอริญญาดาวลัยศรี และเด็กชายธนดลธารภัย รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 เด็กชายพิพัฒน์พงษ์ชัยรักษ์ และเด็กชายธนกิจมาดอนกลาง รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนนางยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 เด็กหญิงเบญจมาภรณ์สุวิชา รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 โดยมีการเผยแพร่ผลงาน ประชาสัมพันธ์ รายงานให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากคณะกรรมการทุกท่าน ในการดำเนินการประเมินในครั้งนี้ อย่างเป็นกัลยาณมิตร พร้อมทั้งให้คำชี้แนะแนวทางในการครองตน ครองคน ครองงานด้วยจิตวิญญาณ อุดมการณ์ของการเป็นผู้บริหารที่ดี ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรให้มีความเป็นครูมืออาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป